お前はもう死んでいる。何？
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิป Killing Floor สอง นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสกิลเลเวล ยี่สิบห้า กันครับ ซึ่งสกิลเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ เป็นสกิลสุดท้ายของแต่ละคลาสนะครับ เป็นเปรียบเสมือนท่าไม้ตายก็ว่าได้เลยนะครับ มันใช้ในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ใช้ในการพลิกเกมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับสกิลเลเวล ยี่สิบห้า นะครับผมมันจะใช้งานได้ตอนที่ช่วง Zed Time ครับ Zed Time ก็คือตอนที่ slow เนี่ยแหละครับ ตอนที่เป็นภาพขาวดำครับ ใครที่มีตัวละครเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ จะสามารถใช้สกิลได้ ซึ่งมันเป็นสกิลที่ทรงพลังที่สุดของแต่ละสายครับผมยังไงในคลิปนี้ผมก็จะพามาดูกันครับว่าสกิล ยี่สิบห้า ของแต่ละอาชีพเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง แต่อาจจะเอามาไม่ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัว Sharpshooter ของผมยังเวลไม่ถึง ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่ายังไงก็ยังพอที่จะอธิบายได้ครับว่าสกิล ยี่สิบห้า มันเป็นอะไรบ้าง แต่ถ้าอาชีพไหนที่มันเอามาให้ดูได้ผมจะเอามาให้ดูให้หมดเลยนะครับ โอเคครับเราก็มาเริ่มต้นที่อาชีพแรกกันเลยครับผมเรียงไปเลยก็คือ Berserker ครับ อ้อลืมอธิบายไปนะครับสำหรับสกิลเลเวล ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะมีให้เลือก สอง อย่างเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งคู่เลยครับไงก็มาเริ่มที่ Berserker กันเลยครับสำหรับสกิลฝั่งซ้ายของ Berserker นะครับจะเป็น Berserker Rage ครับถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับผมสกิลนี้ถ้าหากว่าตอนช่วง Zed Time เนี่ยพวก Zed มันจะหันหนีหมดเลยครับผมเวลาเราใช้สกิลเนี่ยมันจะเดินหนีเราหมดเลยครับแล้วก็ในช่วง Zed Time นะครับ Berserker จะได้ heal เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฟรีๆเลยครับซึ่งเป็นสกิลที่ดีมากสำหรับสายแท้งนะครับแต่ว่าตอนนี้สกิลนี้มันถูก nerf ลงมานิดนึงครับผมคือแต่ก่อนในเวลาเราใช้สกิลเนี่ยพวก Zed มันจะหันหลังหนีเลยครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นแค่ว่า Zed เดินไม่ได้เฉยๆครับยังไงก็เป็นสกิลที่ดีนะครับสำหรับ Berserker ที่ใช้สกิลเลือด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับจะทำให้โอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นเยอะเลยครับสำหรับสกิลฝั่งขวานะครับก็คือจะเป็นสปาร์ตันครับอันนี้เป็นสกิลที่หลายๆ คนน่าจะชอบนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยก็ชอบมากๆด้วย เพราะว่ามันเป็นสกิลที่จะทำให้ตัวละครของเราครับสามารถเคลื่อนที่แล้วก็โจมตีได้อย่างรวดเร็วครับผมในช่วง Zed Time ในขณะที่อาชีพอื่นๆ เขาจะเดินช้ากันตามปกตินะครับแต่ว่า Berserker เนี่ยจะเป็นอาชีพที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในช่วง Zed Time นะครับในนี้ได้มีใครดูหนัง X-Men ไหมครับผมก็จะมีตัวละคร Quicksilver ครับถ้าคุณอยากรู้ว่า Quicksilver รู้สึกยังไงนะครับถ้าหากว่าเล่น Berserker ใช้สกิล Spartan เราจะได้เป็น Quicksilver ในเกมนี้กันเลยครับสำหรับอาชีพต่อมาครับผมคอมมานโดครับสำหรับคอมมานโดนะครับสกิลฝั่งซ้าย Tactician ครับสกิลนี้จะทำให้เรา reload ไวครับแล้วก็จะสลับอาวุธได้ไวขึ้นครับแต่ว่าความเร็วในการยิงก็จะตามปกติครับผมไม่ได้ยิงเร็วนะครับแต่แค่ reload ไวแล้วก็สลับอาวุธไวเท่านั้นเอง ซึ่งก็ดีสำหรับสายประหยัดลูกกระสุนนะครับผมสำหรับสกิลฝั่งขวานะครับ Machine Gunner ครับซึ่งสกิลนี้เป็นสกิลที่ผมชอบมากๆครับสกิลเนี่ยมันทำให้เราสามารถสาดกระสุนได้รัวในระยะเวลา Zed Time นะครับซึ่งตอนที่ slow เนี่ยปกติปืนเราก็จะยิงช้าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีสกิลเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถยิงรัวได้ครับผมบอกเลยว่าสะใจมากๆครับ โอเคครับสำหรับอาชีพต่อมาอาชีพ support ครับสำหรับสกิลฝั่งซ้ายนะครับเท่าที่อ่านดูเนี่ยเหมือนกับจะเพิ่มค่าในการเจาะเกราะนะครับ ถ้าคิดง่ายๆเลยก็น่าจะทำให้เรายิงแรงขึ้นตอน slow นั่นเองนะครับอันนี้ถ้าหากว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมไงก็สามารถพิมพ์ได้นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยชัวร์นะครับต้องขออภัยด้วยครับสำหรับสกิลฝั่งขวาครับผมเป็น Barrage ครับสำหรับสกิล Barrage นะครับเป็นสกิลที่ผมชอบมากๆครับเพราะว่ามันจะทำให้เรายิงรัวในตอน slow ได้ครับซึ่งเหมาะสำหรับการยิงยัดในระยะประชิดนะครับผมยิงใส่ตัวใหญ่ตอน slow นี่เป็นอะไรที่สะใจมากๆครับดูๆแล้วนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบสกิลอะไรที่มันยิงเร็วตอน slow นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเป็นสกิลไหนที่ยิงเร็วตอน slow เนี่ยผมจะชอบเป็นพิเศษเลย <laughs> ผมจะเลือกใช้เสมอเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อที่อาชีพต่อไปกันเลยครับสำหรับ Field Medic นะครับผมสกิล Airborne Agent ครับจะเป็นการปาระเบิด heal โดยอัตโนมัติครับผมในช่วงที่ slow นะครับผมหมอจะทำการปาระเบิด heal โดยอัตโนมัติครับผมแล้วก็ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า heal ตัวเองด้วยหรือเปล่าแต่น่าจะ heal ตัวเองไปด้วยแหละครับก็เอาง่ายๆเลยจะทำให้หมอเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการ support ให้ดียิ่งขึ้นครับสามารถ heal ตอน slow ได้ด้วยและในระหว่าง slow นะครับถ้าหากว่ามี Zed มาล้อมรอบเรานะครับพวกมันก็จะโดน damage พิษไปด้วยครับผมถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าเล่นสายไหนนะครับก็ควรที่จะใช้สกิลนี้ตลอดนะครับ <laughs> สำหรับสกิลฝั่งขวาครับผม Sedative ครับ ก็จะทำให้ damage พิษแรงขึ้น ซึ่งในคลิปนี้ผมไม่มีวิดีโอให้ดูนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าเล่นสกิลซ้ายดีกว่าเยอะเลยครับผม หรือถ้าใครจะเล่นหมอ damage ก็เชิญทางขวานะครับ แต่ผมว่าถ้าจะเล่น damage ไปเล่นอาชีพที่มัน damage จ๋าไปเลยไม่ดีกว่าหรอครับ โอเคก็ไงผมก็ ขอข้ามสกิลนี้ไปแล้วกันนะครับ ไม่มีภาพให้ดูนะ สำหรับอาชีพต่อมาครับผม Demolition ครับ จอมทำลายล้างของทีมครับสำหรับสกิลซ้ายนะครับผมชอบชื่อสกิลมากๆเลยก็คือสกิล Destroyer of World ครับผมประมาณว่าแบบผู้ทำลายโลกอะไรเงี้ย <laughs> เวอร์มาก คือสกิลเนี่ยครับผมพอเวลา slow เนี่ยมันจะทำให้เรา ยิงระเบิดไม่ว่าจะระยะไหนนะครับผมมันจะทำให้เกิดระเบิดคล้ายๆกับระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาครับซึ่งไอ้ระเบิดตรงนี้นะครับผมแรงมากๆครับระยะก็กว้างและแถมตอนที่ระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทิ้งเหมือนกับสารพิษไว้ครับถ้าหากว่าพวก Zed มาโดนครับจะทำให้มันติดพิษแล้วก็ตายอย่างรวดเร็วเลยครับผมเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยครับอาชีพระเบิดผมก็เชียร์ให้ใช้สกิลนี้เลยครับสำหรับสกิลฝั่งขวาครับ Mad Bomber ครับสำหรับสกิลนี้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วครับผมใกล้เคียงกับตอนที่ไม่ slow ครับแล้วก็อาวุธของเราจะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็ระเบิดเนี่ยจะลง และไม่ว่ายิงระยะไหนก็จะระเบิดเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆสกิลนี้ก็จะตรงข้ามกับสายเมื่อกี้นะครับสายเมื่อกี้นี่คือเน้นนัดเดียวแบบแรงๆไปเลยแต่ว่าสกิลนี้จะเป็นเน้นยิงไวครับผมสาดระเบิดบ่อยๆครับโดยส่วนตัวแล้วผมเชียร์สกิลซ้ายมากกว่านะครับผมทีเดียวเลยแล้วก็แบบแรงสะใจไปเลยผมว่า work กว่าครับหรือถ้าใครจะชอบฝั่งขวาก็เชิญตามสะดวกครับผมสำหรับอาชีพต่อมาครับผม Firebug ครับสำหรับสกิลซ้ายนะครับผม Pyromanic ครับซึ่งสกิลนี้จะทำให้ในช่วง slow ครับผมเราจะสามารถโจมตีได้เร็วเท่ากับในเวลาปกติเลยนะครับแถมที่เด็ดก็คือในการโจมตีแต่ละครั้งจะไม่คิดกระสุนครับผมก็คือเราสามารถที่จะ ยิงได้อย่างเต็มที่ในตอน slow เลยนะครับ อย่างในคลิปนี้ผมจะใช้ปืนพกไฟคู่ให้ดูนะครับ มันสามารถยิงได้โดยที่กระสุนไม่ลดเลยครับ แล้วก็เร็วด้วย และถ้าหากว่าเราใช้ปืนกลปืนไฟนะครับผมเราจะสามารถยิงได้แบบบ้าคลั่งเลยครับผมก็คือกระสุนไม่หมดครับ บอกเลยว่ามันมากๆครับไงไปลองกันดูนะครับสำหรับสกิลฝั่งขวาครับผม Inferno ครับ Inferno นี่จะเป็นสกิลที่เพิ่ม damage สายพ่นไฟนะครับผมก็คืออ่ามันจะมีปืน Flamethrower ใช่ไหมครับ แล้วก็ปืนเริ่มต้น ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าเวลาเราสาดไฟไปนะครับ ผมจะเป็นการทำให้ set slow ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ในการ burn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังชอบสกิลฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถยิงเร็ว แล้วก็กระสุนไม่ลดด้วยนะครับผมมันจะมีอะไรดีเท่านี้อีก โอเคครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครเป็นคนที่เล่นสายพ่นไฟก็ฝั่งขวา Inferno ก็เหมาะดีครับสำหรับอาชีพต่อมาครับผม Gunslinger ครับ มาดูที่สกิลซ้ายกันก่อนนะครับผม Whirlwind of Lead ครับ ในช่วงที่ set time นะครับผมเราจะสามารถยิงได้โดยที่กระสุนไม่ลดนั่นเองครับ แต่ก็คือเราจะยิงช้าแบบปกติครับผมยิงช้าแต่ว่าข้อดีคือกระสุนมันจะไม่หมดนะครับ แล้วก็สำหรับสกิลฝั่งขวาครับผม Fanfire ครับ สกิลนี้จะทำให้เวลาช่วง set time นะครับผมเราจะสามารถยิงเร็วได้ครับผมยิงเร็วมากๆครับแล้วก็กระสุนจะลดตามปกตินะ แล้วก็ยังไงก็ตามเราสามารถที่จะเปลี่ยนแม็กได้ไวครับ เพราะว่า Gunslinger ในช่วง set time เนี่ยจะเปลี่ยนแม็กไวมากๆอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ผมก็เลยชอบสกิลนี้มากกว่า คือเวลาเราตอน slow แล้วเรายิงกันเร็วๆเนี่ย ความรู้สึกเหมือนเราเป็นแบบตัวละครใน The Matrix เลยครับ ผมชอบมากๆ <laughs> มาที่อาชีพต่อมานะครับผม Sharpshooter ครับ อย่างที่บอกนะครับผม Sharpshooter ผมยังเลเวลไม่ตัน ยี่สิบห้า นะครับ แต่ไงผมก็ขอมาอธิบายสกิลให้ฟังก่อนแล้วกันครับสำหรับสกิลซ้ายนะครับผมก็คือ Assassin ครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากนะครับผมแค่ตอนช่วง set time นะครับมันจะทำให้อาชีพสาย Sharpshooter นะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงหัวแล้วก็จะเกิด set time ต่อเหมือนกับคอมมานโดนั่นแหละครับแต่ว่าโอกาสเกิดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับโอเค เอาเป็นว่าสกิลซ้ายนะครับมันจะทำให้ตอน set time ครับเราจะยิงหัวแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับบอกเลยว่าโหดมากๆครับสำหรับ Sharpshooter นะครับผมใครที่เล็งแม่นๆหน่อยนะครับตอน slow เนี่ยมันจะยิงหัวง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเรายิงโดนเนี่ยมันจะแรงขึ้นไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับบวกกับสกิลก่อนหน้านี้อีกบอกเลยว่าโอ้โหแรงโคตรๆเลยครับผมใครโดนไปนี่มีจุกแน่นอนครับแล้วก็สำหรับสกิลขวานะครับผม Ranger ครับสำหรับสกิลนี้นะครับผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ครับเพราะว่าตอน slow เนี่ยจะทำให้เรายิงใส่ set แล้วมันจะติด stun ได้นั่นเองครับผมว่าเอาซ้ายดีกว่าครับผมเพราะว่ามันยิงแล้วก็แรงแล้วก็เอาให้ตายไปเลยดีกว่าครับเพราะตอน slow ยังไงมันก็ช้าอยู่แล้วครับจะ stun ไปทำไมจริงไหมครับสำหรับอาชีพต่อมาครับผม SWAT ครับ SWAT นี่เป็นสกิลที่ดีทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ส่วนตัวผมชอบทั้งสองสกิลเลยสำหรับสกิลแรกนะครับผม Battering Ram ครับสกิลนี้จะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเหมือนกับ Berserker นะครับแต่ว่าเราจะ ก็คือตอนที่ slow นะครับเราจะกลายเป็น Quicksilver คนที่ สอง ครับ แต่ว่าข้อเสียคือเราจะโจมตีเร็วไม่ได้นะครับ เหมือน Berserker ก็คือเอาไว้เหมือนกับวิ่งฝ่าอะไรอย่างนี้นั่นเองครับ แล้วก็พวกเซตที่เราวิ่งฝ่าในช่วง slow นะครับ มันเหมือนกับจะกระเด้งออกด้วยครับผมจะมันเหมือนกับจะล้มอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามาดูสกิลขวากันก่อนดีกว่าครับสำหรับสกิลขวานะครับผม Rapid Assault ครับ สกิลนี้ผมโอ้โหชอบมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสกิลที่ตอนช่วง slow ครับเราจะสามารถยิงรัวรัวมากๆครับผม แล้วก็ข้อดีคือกระสุนไม่หมดครับ มันเลยทำให้อาชีพสวาทเนี่ยจะชอบตอน slow เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถยิงรัวได้เหมือนกับโอ้โหในชีวิตจริงเลยครับ แต่ว่ากระสุนไม่หมดด้วยครับ บอกเลยว่าสะใจมากๆครับผมใครที่เล่นสวาทนะครับผมแนะนำสกิลนี้เลยครับ รีบๆเล่นให้เวลยี่สิบห้านะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าอาชีพสวาทนี่แบบ ยิงรัวยิงมันสุดๆไปเลยครับผม <laughs> มาที่อาชีพสุดท้ายกันแล้วนะครับผม Survivalist ครับสำหรับ Survivalist นะครับผมเอาตรงๆเลยสกิลซ้ายดีกว่าเยอะครับผมสกิลซ้ายเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้เร็วขึ้น สาม เท่าในช่วง slow นะครับ ทุกปืนครับผม Turning Set Time <laughs> all your weapon นะครับผมก็คือเราใช้ปืนอะไรก็ตามครับในเกมนี้มันจะโจมตีเร็วขึ้น สาม เท่าหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าอาชีพ Survival เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับที่มันจะสามารถเปลี่ยนแม็กได้อย่างรวดเร็วในช่วง slow นะครับ เพราะฉะนั้นยิงก็เร็วเปลี่ยนแม็กก็เร็วนะครับผมแถมใช้ได้ทุกปืนนะครับ บอกเลยว่าความสะใจนี่มาเต็มจริงๆครับ แล้วก็สำหรับสกิลทางขวาครับผมล็อกดาวน์ครับสกิลล็อกดาวน์นะครับผมจะทำให้อาวุธของเราเนี่ยทุกอาวุธเลยครับผมสามารถ stun เซตในช่วง slow ได้ครับ ซึ่งก็ดีเหมือนกันครับผม เพราะว่าเราสามารถที่จะหยุดพวก Fleshpound พวกเลื่อยในช่วง slow ได้นะครับ ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเหมือนที่บอกครับผมชอบอะไรที่มันยิงไวๆ <laughs> ผมเลยชอบฝั่งซ้ายชอบ Madman มากกว่าครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Killing Floor Level ยี่สิบห้า ของแต่ละอาชีพนะครับ บอกเลยนะครับผมว่าการที่เราไปเล่น Hell on Earth เล่นโหมดยากๆนะครับ พวกสกิลช่วง slow เนี่ยมันจะมีผลมากๆครับผมมีผลสุดๆไปเลยครับ เพราะว่าช่วง slow เนี่ยมันจะทำให้พวกคนที่เลเวลยี่สิบห้านะครับได้โชว์พลังได้อย่างเต็มที่นะครับ ตอนที่เราเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับช่วงเวลหนึ่งเวลสิบเวลสิบห้านะครับเราจะบ่นว่าโอ้โหมันจะ slow นานอะไรขนาดนั้นน่ารำคาญโอ้โหเนี่ยเปลี่ยนแม็กเป็นวันเลยเนี่ย slow อยู่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถ้าคุณเวลยี่สิบห้านะครับคุณจะรักการ slow มากๆครับเชื่อผมโดยเฉพาะอาชีพสวาทกับไฟบักนะครับช่วง slow นี่คือแบบยิ้มเลยอะแบบยิงกระสุนไม่หมดยิงรัวอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ Berserker นี่คือวิ่งกันฟันกันแบบ สะใจสุดๆไปเลยนะครับไว้คุณเลเวลยี่สิบห้านะครับผมคุณจะเข้าใจว่าทำไมพวกคนเวลตันเขาชอบเวลาช่วง slow กันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มานิดเดียวนะครับผมก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับไอ้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งฟังจนถึงตอนนี้เลยนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับนี่ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ